นายกรัฐมนตรีมีการประชุมแล้วก็สั่งการเร่งด่วนในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนทางภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่สงขลาภาคใต้แล้วก็ภาคกลางนะคะ
จะตั้งเป็นคณะโฆษกที่ ที่จะ แถลงเหตุการณ์ในแต่ละวันเหมือนเหมือนสมัยที่เราทำตอนโควิดนะครับทุกวันตอนนี้ผมคิดว่าผมควรจะติดตามอยู่ที่ อยู่ที่นี่เพราะว่า มี บุคลากรที่ มี อยู่หน้างานสั่งการมีอำนาจโดยตรงอยู่ในพื้นที่เต็มแล้วที่ลงที่ผมลงไปสองวันแรกก็เพื่อที่จะได้เห็นสภาพ ซึ่งเวลามารับฟัง รายงาน นะครับรับฟังสรุปรับฟังรายงานมันเห็นภาพพอเห็นภาพมันก็ มอบหมายงานสั่งงาน นะครับได้ได้คล่องตัวขึ้น ตอนนี้นะภาพสองวันที่ลงไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย นะครับมันก็ ก็พอเห็นสภาพความเสียหายแล้วก็ไอ้เรื่องสภาพของ ของ ตรงไหนน้ำท่วมตรงตรงไหนน้ำขังตรงไหนน้ำแรงก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันแล้วก็ตัดสินใจได้รวดเร็วขึ้นครับ
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ